เปิดฝากันแล้วกันสงสัยมันรั่วมาจากฝาหรือเปล่า ก็เลยงงค่ะทุกคน หม้อมันรั่วหรือเปล่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อแล้ว หม้อรั่วไหมเนี่ย เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนหม้อใหม่แล้วค่ะทุกคนเอ้ย ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจเดี๋ยวดูกัน ขอเปลี่ยนหม้อก่อนนะคะทุกคน งง เดี๋ยวขอเปลี่ยนหม้อกันค่ะทุกคนค่ะ เปลี่ยนหม้อแล้วกัน หม้อไม่ได้ใช้นาน เช็คก่อน สัมผัสดูตรงก้นมัน เช็คกัน หม้อรั่วรั่ว โอ้ หัวเราะหัวเราะสวัสดีค่ะ ต้นสมุนไพรจ้า ขอบคุณเด้อขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยว กำลังจะเป็นสีออก ฟ้า ไม่ใช่สีออกม่วงๆเนาะ อัญชันนี้จะเป็นด่างนะสีมันจะเฟื่อนถ้าเป็นด่างจะเฟื่อน อันนี้นะสีมันจะเป็นสี เขาเรียกสีอะไรสีม่วงเนาะอัญชันจะเป็นสีม่วง หัวเราะหัวเราะขอบคุณมากจ้ะแชมพูจ้ะทำแชมพูเตรียมอุปกรณ์ทำแชมพูก่อนแล้วตอนบ่ายค่อยทำขอต้มน้ำสมุนไพรก่อนนะคะทุกคนขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านเนาะมาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้ในเด้อเดี๋ยวจะลงแล้วล่ะจะลงแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ อาจจะประมาณ15 นาทีอันนี้ต้มอัญชัน อัญชันแล้วก็จะใส่ผ้าขาวแบบนี้ค่ะ ใส่ผ้าขาวแล้วต้ม ไฟอ่อนๆ ประมาณ30 นาทีเมื่อกี้สงสัยรั่ว เดี๋ยวตอนบ่ายจะพาทำนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสาวสีเด้อไลฟ์อยู่ไหมตอนนี้ไลฟ์อยู่ไหม คลื่นดีไหมคลื่นดีไหม ประมาณนี้แหละช่วงนี้นะ บอกนะว่ารั่วอีกนะ เมื่อกี้หม้อรั่วเมื่อกี้หม้อรั่วเลย เกือบ ไม่ต้องได้ดูหรอกค่ะทุกคนเอ้ยต้มสมุนไพรก็ต้องดูหม้อด้วยว่าหม้อดีไหม ไม่ได้ใช้มันนานไงหม้อต้มอ่ะ หม้อต้มไม่ได้ใช้นานก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาฝามาปิดตัวนี้ได้อยู่ตัวเมื่อกี้เดี๋ยวแยกออกหม้อ <laughs> ต้มสมุนไพรบ่อยจนหม้อรั่วทุกคนเอ้ย ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ5 ท่านเด้อ เดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะมาอีก3 นาทีก็ลงละ เพราะว่าอะไร เพราะว่า